เหมาโรงหนังไปเลยค่ะ เบลล่าราณี ทุ่มทุน เหมาโรงหนังเซอร์ไพรส์แฟนคลับ ชมบุพเพสันนิวาสสอง ช่วงนี้นางเอกสาวเบลล่าราณี นอกจากโสด สวยรวยแล้ว ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสอง อย่างกระแสตอบรับดี กำลังจะทะยานเข้าสู่ สามร้อย ล้านบาทในเวลา สิบ วัน ถือเป็นหนังทำรายได้ดีของประเทศไทยเรื่องหนึ่ง และเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบลล่าได้จัดกิจกรรมเซอร์ไพรส์แฟนคลับ ลงทุนเหมาโรงหนังกันเลยทีเดียวค่ะ และชวนแฟนคลับเข้าไปรับชมภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสอง พร้อมกันกับเธอเรียกว่าได้ใจแฟนคลับไปเลยเต็มๆ และล่าสุดวันนี้ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบลล่าก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงาน พร้อมระบุแคปชั่นว่า เจ็ด สิงหาปิดโรงหนังดูบุพเพสองกับแม่หญิงเกสร แล้วก็มีการลงภาพรัวๆเป็นภาพโรงหนังที่นั่งกันกับแฟนคลับ ซึ่งเป็นภาพสุดน่ารัก บรรยากาศสุดอบอุ่น อบอวลไปด้วยความรักค่ะ หลังจากที่เบลล่าโพสต์ไปก็มีคนบันเทิงและผู้จัดอย่างหน่องอรุโนชาได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น โดยการส่งหัวใจกันรัวๆให้กับสาวเบลล่า นอกจากนั้นเบลล่าก็ยังได้โพสต์ข้อความสุดซึ้ง ขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้กับเธออีกด้วย
ขึ้นอันไหนดีคะ ขึ้นไหนดีคะ โอ้โห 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 ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับใช่ไหมคะ ขอบคุณใช่ไหมคะ โอ้โห ชอบเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย